หน้าร้อนไปเที่ยวไหนกันดีคะ จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเรามีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หน้าร้อนก็ต้องคู่กับน้ำ ใครใกล้ทะเลเที่ยวทะเล ใครใกล้น้ำตกเที่ยวน้ำตก ใกล้แม่น้ำเที่ยวแม่น้ำ ใกล้เขื่อนเที่ยวเขื่อน วันนี้โอ้ป้าพาไปเที่ยวเขื่อนกัน เขื่อนบ้านเราเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มีสิบเขื่อนมานำเสนอ เขื่อนแรกก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นเขื่อนคอนกรีตที่เป็นเขื่อนคอนกรีตอัดที่ยาวที่สุดในโลก แล้วก็มีมุมให้เล่นน้ำคลายร้อนกันด้วยนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็เป็นเขื่อนอะไรล่ะ เขื่อนนี้เลย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรี จริงๆแล้วก็กินพื้นที่สองจังหวัดนะคะ ลพบุรีกับสระบุรีค่ะ ซึ่งเป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็คุณจะได้สัมผัสกับโอ้โหทุ่งหญ้าสวยงาม มีสัตว์ มีนี่ไงฝูงแพะฝูงวัวให้เราได้ชมนะคะ แนะนำว่าไปช่วงเย็นจะดีมาก เขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นเขื่อนดินที่ยาวเป็นอันดับที่สองของประเทศไทย แล้วก็มีหาดทรายด้วยนะคะ หาดทรายอยู่ท้ายเขื่อนกระเสียว หรือที่เรียกว่าทะเลน้ำจืดแห่งเมืองสุพรรณ สุพรรณบุรีแน่นอนค่ะ เขื่อนต่อไปคือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล จังหวัดเชียงใหม่ โอ้สวย อันนี้ก็สวยนะคะ ถ้าหากว่าไปภาคเหนือก็ไปสัมผัสบรรยากาศนี้เลย พักผ่อนอยู่ท่ามกลางสายน้ำสวยงาม อากาศสดสดชื่นสุดๆนะคะ ต่อมาเขื่อนแม่สวยจังหวัดเชียงราย อ่านว่าแม่สวย เมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อแม่สวย สวยแปลว่าล้างนะคะ ต่อมาก็เป็นสวย แม่สวยเนี่ยเขื่อนนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ล้อมไปด้วยภูเขาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ สุดฟินเลยก็ว่าได้ค่ะ มีร้านอาหาร มีเครื่องเล่นสนุกสนุก มีกิจกรรมทางน้ำให้ล่องแพสนุกสนุก เขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางค่ะ เขื่อนเนี้ยต้องเรียกว่าเป็นเขื่อนกิ่วลมลำปางปลายทางฝันนะคะ เป็นเขื่อนยอดฮิตของจังหวัดลำปาง มองไปตรงไหนก็สบายตาสบายใจ ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงใกล้กรุงเทพนะคะ เขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็สวย เป็นประตูเปิดสู่แดนอีสาน มีความงามของธรรมชาติบนสันเขื่อน กาฬสินธุ์ก็มีค่ะ เขื่อนลำปาว สวย เป็นเขื่อนดินขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นแหล่งทำกิน เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ แล้วเขื่อนต่อไปคือเขื่อนแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีกิจกรรมทางน้ำมากมาย ต้องยกให้ที่นี่เลยนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตพักผ่อนหย่อนใจได้ชื่นมื่น บานใจ <laughs> สุขสรานบานใจเลยก็ว่าได้ ต่อไปเขื่อนกะทูนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็เป็นล่องใต้นะคะ ถ้าเราล่องใต้ก็ไปเมืองคอนนี่เลยชมธรรมชาติที่ได้บรรยากาศกันสุดๆ เห็นไหมคะ เหนือจรดใต้อีสานตะวันออกมีหมดครบ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ไปเที่ยวเขื่อนได้ก็เที่ยวเขื่อน ไปทะเลก็ไปเที่ยวทะเลนะคะ ภูเขามีน้ำตกให้ นี่คือบ้านเราแสนสุขใจจริงๆ เมืองไทยของเราไม่ไปไม่รู้ชอบมากสโลแกนนี้ วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ